สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะสบายดีตอนบ่ายๆพี่น้องเอ้ยมาก็มาแต่ข้างนอกเนาะไปเบิ่งว่าเพิ่นกำลังสิกินข้าวพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดหยัง
สบายดี น้องบ่จะกู้สุคน ว่าบ่ยังออกอยากอยู่เข้าแฮง
หิวข้าวแห้งหากนมาแต่พุ่นละ
บ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ยตอนเฮ็ดน่ะบ่ได้ถ่ายเนาะเฮ็ดแล้วก็สิมาถ่ายกินอย่างเดียวโลด
บ่ว่าสิสิกินข้าวกะซามเลย
มึงเอาเมนูเฮา มึงเอาเมนูเฮา ไงข้ากระซาบโลดแล้วยุบเอาโลดแล้ว
จำปลาพี่น้องเอ้ย
จับปลา
อันนั้นน้ำต้ม อันนี้อีหยัง
แจ่วเพี้ย
ขี่ปลา
อืมแจ่วขี้ปลาขมๆ
ว่าว่าเจียวเพียว่าซั่น
<laughs> มึงเอา
อันเด้
คันส้มมดแดงได้นี่นะ ส้มมดแดงนี่ สดๆมดแดงก็สดๆปลาก็สดๆคือกัน
มีแต่แนวสด
อืมมีแต่แนวสดๆสิกินสดๆอีก ห่อกับผักนี่
ผักกันได้เต็มประตู
อืมผักเต็มกระโต๊ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้ผักกิน เนาะ
ครบผัก
มามากิน
ไปมาเปิด
แนวใดหมอนั่นน่ะ
อ่ะลงมือ
มามาพี่น้องเอ้ยเนาะก้อยปลาต้องกินไวๆนะเดี๋ยวมันสิคายเครื่องสิบ่แซ่บก่อน
อืม
ว้าใครคอยตาย
ตาบ่วงมาอีกเลย บ่วงบ่ได้ผูกกัน
มามาพี่น้อง คอยปลา
มา แบบนี้
กินกันสองคนเลยแหละเบิดเฮือนนะพี่น้องเลยที่เหลือเขาบ่กินกันหรอก กินกันบ่เป็นดิบ
ติดตามเลยฮะ
หึ
ย้อนบ่าวกี้
กินให้พี่น้องอย่างน้ำดูบ่าวสวรรค์
ย้อนบ่าวกี้ไปเฮ็ดเรือนกับบ่าวไทย
เอาให้มันแน่นกเอียงนะ
ไปแล้วแล้วก็ได้ปลาแล้วพ่อก็ยกใส่เอามาแต่ของ
พี่เริ่มมานั่งเลย มาขังนะ
มาแล้ว
มาขังนะ
นั่งสัญญาว่า
บ่เห็น เอาติ๊บขังไปนั่ง <laughs> ไปนั่ง เปิดไฟไฟก็บ่กินกันหรอก
เป็นการของผม
อ่ะ
ใช่ เนี่ย
เอาปั้นน้ำออก
มาเนาะ เอาบ่วงบี้ไปซื้อ
ได้ก่อนได้ ใส่ใต้ได้
อืม คักบ่
ครับครับ เขามาลำ
ขมลำลำกินมึงดูเริ่ม
เนี่ย
อันนี้ก่อยปลา
ดิบกินบ่เป็น
กินบ่เป็น ยัดเข้าปากโลดไปยังกินบ่เป็น
มันข้าวดิบ
กันดัง ไร
โอ้อี
กินข้าวนำกันปิ้งปลาได้อันนี้ อุลูกปลาขอไปสอง
กินบ่ได้
ดิบแล้วบ่ค่อยสิกินเนาะ
ก็คือตั้ง
ปลากระบอกขี่คมสีคมๆมันคัก มันเหาะนั่น
สายอยู่ใส่แล้วในกระเป๋านี่บ่
ปวดตัวอยู่หรือว่า แม่เรียนสิ ไม่ไปเล่นหูจักเนาะเออ เมื่อไปเล่นอาหารปากมันดีเนาะ มันใหญ่อยู่ในไทยเนาะ เอาลูกสิ ห่อมันด้วย เขาตัวกับความหมักตีน
มีทันไทยเลย
ก็บอกว่ามา
สดน้ำมัน ให้มันบกมันจะเห็นตอนมัน
สะสะเลย สะปลาก็สิเห็น
มันมาเห็นมาลืมไปมันสิไปครับเอาตู้มาเอาในหัวขาวนะ
หืม
ไปเห็นยืนสอง
นี่ค่ะ
ห่วยแล้ว
ผมไปหาผู้อื่นบ่ คือบ่ลงไปเลย
หืมไปตามหลังเลยมึงไปจะขึ้นมาเข้าไป
ครัวยังก่อนนั่นนะ
อุลูกปลา
อูลูกปัน อูลูกปลาขาวน้อยพี่น้องเอ้ย
แล้วก็เนาะ แล้วบ่กินปานนี้ปานไหน
ปลานิลปลาในเพิ่นบ่กิน มันมันบ่
ผมเขามาเพ่งหน้าเห็นปลาดุกวางสามสี่ เอามันไปอยู่ในใช่ไหม
มันก็ไปน้ำน้ำหมดเลยเนาะ
อืม เบิ่งเลย
ปลา
มันดูอะไรก็บอกกิน
เอากินแล้วเลยล่ะ กินข้าวกับแกงขี้เหล็ก
ที่เล็กกับแกง
ไผตียังวะ
เล่น จำบ่ จำบ่ ฮะ ถามเลย
เดือนปิดหายมันกินมันหั่นนะ
เอาของอะไรจำนะไหม
โอ้คนแก่น้ำพิลึกเลยเนาะ
ตอนนี้งามห้อง
อยู่ในเซนในกินผักเพี้ยนี่
ยามฝน
ใส่ตุ้มใส่หม้อกันอยู่บ่แน่นะ
เชื่อจะว่าล่อน
แซ่บแซ่บ ของหมัก ของหมักพี่น้องเลย ยังวะ
ของดิบนี่มักคักบ่
มัก ลาจากพี่น้องเลยเนาะ ขอบคุณขอบคุณที่เขามาเบิ่งมาชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากแม่ต้อง
ฝากติดตามด้วยพี่น้อง ช่อง สาวจินดาบ่าวสวรรค์
ก็เรียกว่าลืมเสือกสื่อส่งอีก
ขอบคุณขอบคุณ
ฝากไปติดตามแน่ต้องแน่น้อยเนาะช่องน้องใหม่
ได้จักคน
เปิดใหม่พี่น้องเลย ฮะ เดี๋ยวก็
ได้จักร้อยเลย
มันก็ได้หาร้อย
โอ้ยก็หาร้อยแล้ว
ให้ฮอดพันไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ
หาร้อยคนติดตามแต่ได้ฮะกับเปิดใหม่ๆพี่น้องเลย เขาก็เปิดมา
สามมื้อ
สองมือสามมือเลย
สามมื้อนี่
เนาะ เอาละอยู่ดีแม่งไปทุกคนสบายดีสบายดี